สวัสดีค่ะ วันนี้ Sportbar News นะคะมาอัปเดตผลการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มค่ะก่อนที่เกมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 จะเริ่มต้นขึ้น มาอัปเดตกันก่อนค่ะว่าทีมรักทีมโปรดของคุณอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามได้จากรายงานค่ะ กลุ่ม A ก็ประกอบไปด้วยทีมกาตาร์ เอกวาดอร์ เซเนกัล เนเธอร์แลนด์ ส่วนกลุ่ม B ค่ะ ประกอบไปด้วยอังกฤษ อิหร่าน สหรัฐอเมริกา และเวลส์ กลุ่ม C ประกอบไปด้วยทีมอาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก โปแลนด์ กลุ่ม D ประกอบไปด้วยทีม ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก และตูนิเซีย กลุ่ม E ประกอบไปด้วยทีม สเปน คอสตาริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น กลุ่ม F ประกอบไปด้วยทีม เบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก และโครเอเชีย กลุ่ม G ประกอบไปด้วยทีม บราซิล เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ แคเมรูน กลุ่ม H ประกอบไปด้วยทีม โปรตุเกส กานา อุรุกวัย และเกาหลีใต้ค่ะ